ซึ่งอยากถามค่ะว่าทำไมจะต้องเลือกมูลนิธิ ธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะนะคะ
อันนี้ตอบไปแล้วนะหนู
อยากฟังค่ะอยากฟังอีกครั้งค่ะ
อันนี้ตอบไปแล้ว อ่ะพี่
ตอบได้อีกค่ะตอบได้อีก
นักข่าวบอกว่าไง ตอบไปแล้ว
อ๋อเท่าที่ฟังคือรู้สึกว่ามันไม่ตรงประเด็นนะคะคือมันชักจูงโอเคฮะ
นักข่าวบอกว่าตอบไปแล้ว เอาไม่เป็นไรเอางี้ นักข่าวให้ตอบไหมเอาว่าไงเอาไป ตอบไปแล้วเอาก็เอางี้ตามนักข่าวแล้วกันเนอะวันนี้พี่มาแถลงข่าวนะคะ
โอเคค่ะ
สืบเนื่องจากที่ขิงชุติกาญจน์ มิสยูนิเวิร์สสุราษฎร์ธานี 2025 ค่ะ เคยมีการตั้งคำถามถึงกันจอมพลังเกี่ยวกับการระดมทุนเพื่อจัดซื้อรถกระบะสำหรับลำเลียงกระสุนและเสบียงให้ทหารตามแนวชายแดน ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากในตอนนั้น โดยขิงตั้งข้อสงสัยว่าทำไมพลเรือนอย่างกันจอมพลังถึงต้องเป็นตัวกลางในการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ เนื่องจากเป็นหน้าที่ของรัฐบาลกลาโหมหรือกองทัพ และการระดมทุนควรเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง ซึ่งการตั้งคำถามครั้งนั้นค่ะ ก็ทำให้ขิงได้รับกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากสังคม โดยขิงได้เคยชี้แจงไปแล้วว่าไม่ได้มีปัญหากับกันจอมพลัง แต่ต้องการให้สังคมได้ร่วมกันคิดวิเคราะห์ในประเด็นดังกล่าว ล่าสุดค่ะกับการแถลงข่าวของกันจอมพลังเรื่องเงินบริจาคของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ เพื่อชี้แจงข้อสงสัยว่าทุจริตหรือไม่ โดยมีประธานมูลนิธิและผู้ทำบัญชีร่วมแถลง โดยนางสาวกาญจนาสถาวร ประธานมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ได้กล่าวว่า มูลนิธิตั้งมาโดยมีเงินตั้งต้น 500,000 บาท จากการลงขันของเพื่อนกันจอมพลัง เงินเข้าทั้งหมด 207 ล้านบาท ใช้ไปแล้ว 117 ล้าน คงเหลือประมาณ 90 ล้านบาท สำหรับตัวการจัดตั้งที่สงสัยว่ารับบริจาคก่อนตั้งมูลนิธิหรือไม่ ยืนยันว่าเรียกรับหลังจากนั้น เรื่องของบัญชีที่บอกว่าข้อ 39 ถ้ายุบเลิกมูลนิธิจะโอนให้มูลนิธิธรรมนัสนั้น ก็เพราะตอนนั้นเรารีบทำ เพราะทำกันเองไม่ไหวแล้ว เราเป็นผู้สัมมาอาชีพทำนานก็ไม่ไหว เราส่งเอกสารตอนแรกถูกตีตก เพราะไม่รู้เรื่องข้อนี้ว่าต้องใส่ด้วยหรือไม่ โดยกันจอมพลังยังกล่าวว่าสาเหตุที่ใส่ชื่อมูลนิธิธรรมนัสเพราะรีบ แต่พอเรื่องมันเกิดหลายคนไม่สบายใจบิดข่าวจนคลาดเคลื่อน ไม่คิดว่าจะทำเอาเงินไปให้ใคร แล้วก็ไม่เคยมีเงินไปถึงมูลนิธิธรรมนัสเลย ตอนนั้นอาจคิดน้อย ตอนนี้คุยกันแล้ว ประสานมูลนิธิที่มีความมั่นคง จะเปลี่ยนข้อ 39 เป็นมูลนิธิที่มีความมั่นคง แต่ไม่บอกชื่อเดี๋ยวหาว่าโหนเขาในวันที่เรามีปัญหา และเมื่อถามว่าทำไมกันไม่มาเป็นประธานมูลนิธิเอง กันจอมพลังกล่าวว่า ตอนแรกคิดใช้ชื่อตน เพราะเมื่อตายไปแล้วก็จะช่วยต่อได้ อีกมุมเรื่องการไม่มีอำนาจก็จะเป็นความโปร่งใส หลายคนอาจคิดว่าไม่นั่งไม่โปร่งใส วันนี้หลายคนอยากให้นั่งก็จะมานั่งเอง ถ้าเราไม่โปร่งใสเดี๋ยวผมมานั่งเองในขณะเดียวกันค่ะ ระหว่างการแถลงข่าวนั้นก็เปิดโอกาสให้ผู้สื่อข่าวและผู้ร่วมรับฟังในการแถลงได้ถามคำถามกับมูลนิธิกันจอมพลัง ซึ่งก็มีทางด้านของขิงค่ะ เป็น Miss Universe สุราษฎร์ธานี 2025 ที่ได้เข้ามาถามคำถามเกี่ยวกับประเด็นการสนิทสนมของกันจอมพลังกับธรรมนัสนะคะ แต่ด้วยคำถามดังกล่าวที่มีการเท้าความค่อนข้างเยอะ ก็ทำให้นักข่าวหลายคนถึงกับพูดว่าคำถามนี้เนี่ยถามไปแล้ว ซึ่งกันจอมพลังก็ยังไม่ได้ตอบคำถามนี้นะคะ เพราะว่าตอนนั้นก็ได้ตอบเรื่องของความสนิทสนมกับธรรมนัสไปแล้ว จนกันเนี่ยต้องเอ่ยปากว่าให้ผู้สื่อข่าวตอบแล้วกันว่าคำถามนี้ถามไปแล้วหรือยัง เพราะทุกคนก็ต่างรีบจะทำข่าวให้เสร็จทันเที่ยง ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ตอบกันหลายคนเลยนะคะ บอกว่าคำถามนี้ถามไปแล้วค่ะ
ต้องขอชื่นชมคุณกันแล้วก็ทางมูลนิธิก่อนนะคะที่แบบว่าได้มีการ initiate โครงการดีๆ เพื่อช่วยเหลือสังคมแต่ประชาชนที่ได้รับผลประโยชน์ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้และผลประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง แต่ขิงมองว่าประเด็นที่มันเป็น ข้อพิพาทข้อถกเถียงในสังคมตอนนี้มันไม่ได้เป็นว่าคุณกันช่วยเหลือสังคมหรือไม่เท่าที่เราเห็นโอเคมันมีภาพออกมา ประชาชนที่อยู่ตามพื้นที่เขาก็พูดจริงว่าโอเคมีส่วนที่ คุณกันได้เข้าไปช่วยเหลือจริง ๆ แต่วันนี้ขิงอยากจะ มาชวนคุยกับคุณกันอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้คุยกันนะคะกับประเด็นที่มันเป็นcontroversy จริงๆ ที่มันเกิดขึ้นในสังคมค่ะ เมื่อกี้คุณกันมีการ address ไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือเรื่องของระบบ red tape ของราชการในประเทศไทยที่มันจะต้อง red tape มันหมายถึง process กระบวนการทางราชการที่มันใช้เวลานานที่เป็นขั้นเป็นตอนพีระมิดจากด้านบนสู่ด้านล่างที่มันจะต้องใช้เวลานานมากขิงมีคำถามค่ะ
ขอ โอเคโอเค
คือ ขิงเข้าใจประเทศไทยไม่ได้อยู่ในภูมิภาคที่จะมีการสู้รบระหว่างประเทศตลอดเวลา มันอาจจะเป็นสิ่งที่พยายามทำความเข้าใจได้ที่กระทรวงกลาโหมหรือทางกองทัพเนี่ยอาจจะได้ไม่มีการเขาเรียกว่าอะไร อันนี้คือเท้าความก่อนค่ะ เพราะอยากให้เขาตอบตรงคำถามนะคะ เพราะเท่าที่ฟังมามันไม่ค่อยไม่ตรงคำถามค่ะ ค่ะ คือ ในเรื่องของกองทัพอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเข้าประเด็นเลยก็คือ ขิงมองว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เราบริจาคกันไปเรื่อยๆ แล้วทางรัฐบาลหรือว่าในส่วนของผู้ที่มีอำนาจบริหารเขาจะไม่มีโปรโตคอลเรื่องของ risk management หรือว่าการจัดการความเสี่ยงหรอคะถ้าสมมติว่าสิ่งที่คุณกันพูดออกมาเนี่ยมันคือไป justify กระบวนการทำงานของผู้ที่มีอำนาจทาง รัฐบาล ที่จะแบบสามารถใช้เงินประชาชนไปเรื่อยๆ ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้ อันนี้ขอเท้าความก่อนนะคะเผื่อใครไม่เข้าใจ ทีนี้มันจะเข้าสู่คำถามค่ะ คือตอนนี้สิ่งที่มันเป็นประเด็นปัญหาคือว่า มันมีเอกสารออกมาว่าปลายทางหากมูลนิธิกันจอมพลังล้มเลิกไปแล้ว คนที่จะได้รับผลประโยชน์คือมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า ซึ่งเมื่อกี้ทางคุณอีฟมีการ address ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเป็นตัวของนิติบุคคลใช่ไหมคะไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับตัวคุณธรรมนัสอันนี้ก็แสดงว่าในเรื่องของการนั่งเป็นกรรมการก็น่าจะเหมือนมูลนิธิกันจอมพลังอาจจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันว่ามันคืออะไรคะซึ่งอยากถามค่ะว่าทำไมจะต้องเลือกมูลนิธิ ธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะ ที่มากกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ของคำว่าสนิทกันนะคะ
อันนี้ตอบไปแล้วนะหนู
อยากฟังค่ะ อยากฟังอีกครั้ง
อันนี้ตอบไปแล้ว
ค่ะ
อ่ะ
ตอบได้อีกค่ะ
อีฟ
ตอบได้อีก ในเรื่องของความสนิท
เอานักข่าวบอกว่าไง ตอบไปแล้ว
อ๋อเท่าที่ฟังคือรู้สึกว่ามันไม่ตรงประเด็นนะคะคือมันชักจูงโอเคฮะ
นักข่าวบอกว่าตอบไปแล้ว เอาไม่เป็นไรเอางี้ นักข่าวให้ตอบไหมเอาว่าไงเอาไป ตอบไปแล้วเอาก็เอางี้ตามนักข่าวแล้วกันเนอะวันนี้พี่มาแถลงข่าวนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ได้ค่ะ